ภาษาไทย yeah you พูดภาษาไทยได้ไหม
อ๋อ
Thai language ภาษาไทย yeah
아, 신동 씨부터. 자, สาวไทย เนื้อหอมจ้า
แสดงว่าเคยดมแล้วเหรอ you เคยได้กินสาวไทยแล้วเหรอ
สาวไทย เนื้อหอมจ้า
Smell welcome นั่นเอง
Smell welcome นะครับ
อ่ะใครจะพูดต่อไป
ให้
12 plus ผมเซ็กซี่ก่อนตันไหว
One more time.
12 plus ผมเซ็กซี่ก่อนตันไหว
12 plus หอมเซ็กซี่เกินต้านไหว มีไหมครับ
ลงสเลซาเทนพลัสซาเล
หลงเสน่ห์สาว12 plus
ลงสเลซาเทนพลัสซาเล
ดังนั้นใครที่ใช้อยู่ไม่ต้องกลัวเสร็จแน่เขาบอกแล้วว่าหมดเสน่ห์แน่นอนนะครับ
12 plus ผมที่สุดหน่อย
그리고
แล้วก็มีอีกนะคะที่ภาษาไทยที่คุณฮีชอนเตรียมมานะคะฟังดีๆนะคะ
ครับ
ชอบที่จีบหน่อยชอบที่จีบ
ชอบก็จีบเลยชอบก็จีบเลยแซ่
ต่อไป
ช่วยเดือนไหมครับ
โอ้ยช่วยเงียบโอเคโอเคโอเคช่วยเงียบหน่อยครับ
어? 에? 뭐? 어, 험, 좀 더 룸เลย
เขาพูดว่าลุ้น
ห้องจนตกหลุมรักเลย 그리고ห้องน้ำอยู่ไหนคะ
คำแรกที่คุณอุนฮยองพูดคือหอมจนตกหลุมรักเลย
หอมจนตกหลุมรักเลย
อ่ะคนสุดท้าย
รักผมรัก 12 plus.
รู้เรื่องไหมรู้เรื่องไหม รักเปล่า แล้วรัก 12 Plus ไหม เก่งมาก
เยี่ยมมาก
น้อง
คือ มีอะไรเพิ่มเติมไหม
มีอีกป้ามีอีกป้า
มีป้ามีป้าอ่ะจะถามว่าในปีนี้เนี่ยนะฮะทาง SJ เนี่ย
ครับ